วันนี้ A Black Magic Thailand วันนี้เราอยู่ไหนอะเนี่ย
วันนี้อยู่จังหวัดบัตตำบอง
อยู่จังหวัดพระตะบองแล้วก็วันนี้ก็จะดูเครื่องรางของขลังของน้องคนนี้นะอ่ะคุยเลยพี่อ้วนคุยภาษาครับ
ครับ อันนี้ทรายนี่บอตา อ๋อตะกรุดนี่ของคุณตาเขา
ตะกรุดนี้ของคุณตาเขาอันนี้ได้มากี่ปีละ
ประมาณชนะไหม เปะประมาณชนะไหม
อยู่ตะกรุด
យូរហើយ
เขาใส่มานานแล้ว
อ๋อเขาใส่มานานก็มีเรื่องอะไรก็จะดีขึ้นเนาะ
ครับผมี
ม ปัญหาอะไรก็จะดีขึ้น
ทำมาดวงดีทำมาเงินทอง
อาจารย์อะไรอ่ะเขาชื่ออาจารย์อะไรอันเนี้ย
ตาช่วยไอ้เก
ที่ ตา
ឈឺត
แต่เชิญนี่
ชื่อ
ชืด
อ๋ออาจารย์ชื่ออยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ อาจารย์ชืดเป็นพ่อของอาจารย์เชิด
อ๋อพ่อของอาจารย์เชิด
ครับ
อ๋อชื่ออาจารย์เชิดอันนี้ลูกอาจารย์เชิดอ่ะชื่อ
ครับ ไม่ใช่นี่ อันนี้เป็น
เป็น ลูกเขย
ลูกเขย
อ๋ออันนั้นของตาที่เขาทำต่อๆกันมา
ครับ ครับผม
ของเขมรก็จะทำต่อๆกันไปนะฮะตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนะฮะอ๋อโอเคอันนี้ก็คุณลุงนะอ๋อคนเขมรหมดเลยที่มาตั้งอยู่นี่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ครับ
ขอดูใกล้ๆหน่อย อันนี้กี่ดอกอะประมาณกี่ดอก
อันนั้นเมียนกระทามันถึงอ่อนนึง
អត់ដឹងដែរ
เขาก็ยังไม่รู้
อ๋อประมาณ
បាទ
ลองนับดิลองนับดิ
វានឹងឡើងស្លែ
โอ้ใส่
มีประมาณ16 ดอกอ่ะ
อ๋อ16 ดอก8 2 16 1 2 3 4 5 6 7 8 32 ดอก
ใช่ไหม 32
8
ครับ แต่เขาใส่มานานแล้ว
2 อ๋อเขาใส่มานานแล้วก็จะก็ป้องกันตัวได้นะ
ครับ ครับ
ลองถามเขาดิว่ามีอุบัติเหตุมีอะไรที่แบบคาดไม่ถึงป่ะ
เปะเตอเธอไม่เธอ่ไอเมียนไม่ได้
ที ปลอดภัยมีป่ะ
เปะเตอเขาใส่ไปอ่ะทำมาดวงดี
อ๋อทำให้ดวงดีได้นะฮะ
ครับหาเงินหาทองได้
หาเงินหาทองได้แล้วมีคนมาชอบเยอะใช่ป่ะ
ครับมีคนมาชอบ
มีเสน่ห์มีอะไรด้วยนะฮะลองหมุนดูหน่อยดิลองหมุนให้ดูหน่อย
ครับมีเสน่ห์อยู่ในตัว
ไหน
สำคัญจริงนะ
นับที่กี่ดอกอะ
28
ประมาณ
28มันเป็น56อ่ะ
อ๋อ
6ដក
ชุดใหญ่เลยใช่ป่ะ
ครับ
อ๋อเป็น56 ดอก
ครับ
โอเค อันนี้ก็สุดยอดของอาจารย์ เป็นอาจารย์ของอาจารย์เชิดอีกทีอ๋อของพ่อตาเขา
ครับ เป็นพ่ออาจารย์เชิด
อ๋อพ่ออาจารย์เชิดอีกทีก็จะได้เห็นแล้วคุณลุงนี่มีอะไรบ้างฮะคุณน้านี่มีเครื่องรางของขลังบ้างป่ะมีสักยันต์บ้างป่ะ
เมียนปีไอ้ได้
มีป่ะ
เขาไม่มีครับ
อ๋อคนนี้เขาไม่เล่นของอ๋อมีคนนี้เล่นคนเดียว
เขาใส่ เหมือนกันแต่ขาดหมดแล้ว
ไหนดูหน่อยดิยังอยู่ป่ะอ๋อขาดหมดแล้วเหรออ๋ออันนี้เราก็มา
ขาดหมดแล้วขาดหมดแล้ว ครับผม ไปออกรักไหนอ๋อแล้วอยู่
ที่พระตะบองนะฮะอ๋อ แล้วนี่ใส่อะไรป่ะมีป่ะ ฮะ
นี่ใส่เหมือนกัน
ไหนดูหน่อยดิไหนดูหน่อยดิอ๋อคนเขมรโชว์
อ๋อ บ่ตาได้บ่ตาได้
โชว์เลย
อ๋อนี่ของ อันนี้มีน้อย
อ๋อนี่มีน้อยอันนี้มีทั้งหมดกี่ดอก16 ดอกอ่ะ ใช่ป่ะ
ครับมีแต่สีดอกเอง
หรือว่า 8 ดอก อ๋อ8ดอกเองอันนี้ก็คนเขมรก็เป็นที่นิยมนะฮะของที่ทำจะเป็นพวกมนต์ดำเรื่องเสน่ห์เรื่องค้าขายเรื่องการงานหน้าที่นะฮะวันนี้
ครับ ครับ
A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะครับได้ที่เราได้มาที่นี่กันนะฮะโอ้ได้มาดูการนำเสนอของเราแล้วคนนี้มีของขลังป่ะมีป่ะลองถามดิโชว์หน่อยดิ
ไม่มีครับ
อ๋อคนนี้ก็ไม่มีนะครับอ๋อคนนี้ก็มีลงยันยงของอาจารย์ตุ้มเนาะวันนั้นเนาะนะฮะ ก็ดีมากเลยครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีที่เราได้มาที่พัทบองนะฮะอันนี้คือกลุ่มวัยรุ่นที่มานั่งกันเนาะเราก็มาสัมภาษณ์กันนะครับยินดีมากเลยนะครับอันนี้ชื่ออะไรชโมเอ
ครับ ส่วน
ซูนเหรออ๋อซูนนะฮะอันนี้คุณซูนนะฮะเนาะแล้วก็มีตะกรุดลองโชว์ตะกรุดใหม่อีกทีฮะ ไหนเลิกค่าแล้วอ๋อเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยไม่เอา
เราใจมาก
ไม่เป็นไรอันนี้คือตะกรุดของคนเขมรที่นิยมมาตั้งแต่โบราณโบราณ
อันนี้เขาใส่มานานแล้ว
อ๋อใส่มานานอันนี้กี่ปีประมาณไงไอ้
เขาไม่
ปะนะ
จำไม่ได้แต่เขามาใส่มานานแล้ว
อ๋อจำไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้ช่วยยืนหน่อยได้ป่ะอันนี้ช่วยยืน
ជិត 20 ឆ្នាំ ដែរ
ให้ยืนโอเคให้ดูโอเคให้ดูเนาะอันนี้ก็คือตะกรุดที่มีเสน่ห์มีอะไรมั่งโอเค
โอ้ลุงโอนมาแล้ว <laughs>
โอเคแล้วลุงอ้วนนี่มีนี่ไหมฮะสวัสดีครับสบายเจเต้
เขา
សុខសប្បាយ
แล้วมีเครื่องรางของขลังอะไรมั่งอะ
អត់មានពាក្យកថាទេ
เมียนไหม
ไม่มีครับ
โอเคไม่มีนั่งครับนั่งครับมานั่งคุยกันฮะวันนี้เราก็มาพบปะที่หมู่บ้านดงปิ้งเนาะ
ครับ
ที่ตรงนี้เลยก็จะมีพวกเวทมนต์คาถากันเนี่ย
มีปนทับปนยุงปังปนังกาพับอย่างหนึ่งยังไง
អូដល់ក
อันนี้เขาว่าไงอันนี้เขาว่าไง
ปนทับ บาท
យេសួរនេះ
อันนี้เขาเป็นคนบา
อ๋อคนบาโอเคเราเดี๋ยวเรามาคุยนี่นะ ลุงอ้วนก็เคยมีประวัติอะไรพวกของขลังเครื่องรางบ้างปะ
អត់មានធ្លាប់ពាក្យអីទេ
มีไหม
អត់
ក្លាប់ពាក់ទៅ
เขาเคยใส่แต่ตอนนี้มันขาดหมดแล้ว
อ๋อเขาเคยใส่อ๋อขาดหมดแล้วนะ
ครับ ยังไม่ทำใหม่
อ๋อยังมาทำใหม่อ๋อจะมีเรื่องค้าขายหากินเมตตาค้าขายอย่างเดียวเนาะแต่เรื่องผู้หญิงจะเข้ามาเยอะๆ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วลุงอ้วนเคยสักที่ไหนป่ะครับมีสักยันต์บ้างไหม
អត់មាន100ជាងទៅ
បាទ
เอาประมาณ150นี่แหละ
ครับผม อ๋ออาจารย์ก็ลงทองด้วยนะฮะวิชาเสน่ห์ของที่นี่อาจารย์เรียนมาจากไหนนะฮะ
អមចេះមកពីណាមកវិញ
ចេះតពីតាខ្ញុំបកើត
អូតាំងពីគុណតាนู่น
อ๋อตั้งแต่คุณตานี่ก็ทำมานานนะ60 ปีอาจารย์ลาดนะครับ
ครับ ครับผม
ก็มีชื่อเสียงมากอาจารย์ลาดจะเก่งมากเลย
สมมติว่าคนนี้โดนของ
นะฮะอันนี้เป็นคนเขมรนะฮะนะฮะ
มีคนโดนของเอาเขาถอนออกให้
อ่าฮะ อือฮึ
ครับก็ดึงแฟน
อ๋อดึงแฟน
การงานเงินทองคือได้หมดอ่ะ
การงานเงินทองหน้าที่นะฮะ อ๋อได้หมดอาจารย์ลาดก็จะเก่งมาก
เขาทำได้หมด ครับ
นะฮะอันนี้เราก็มาจากปอยเป็ดกันเนาะ
ครับผม
นี่ก็อยู่ประเทศเขมรกันอาจารย์ลาดก็จะเก่งมาก
សម័យ ទាហានធ្វើ គ្រូកំភ្លើង
นะครับ
อ๋อเขาสมัยยิงกันนี่เขาเป็นอาจารย์
อ๋อเขา
เป็นอาจารย์ส
อ๋อสอนพวกทหารอ๋อสอนทหาร
อนยิงให้ ครับสอนทหาร
นะครับ พี่อ้วนมีอะไรเสริมกับอาจารย์ป่ะครับที่จะนั่น
อันนี้เธอเท่าไหร่ประมาณไงดัง
ធ្វើស្នេហ៍នោះ
បាទ
ស្នេហ៍
ทำเสน่ห์
ทำเสน่ห์ทำเรียกจิตเรียก
ធ្វើ ស្នេហ៍ នឹង
ណាធ្វើដាក់ទេ ឬក៏ធ្វើ យ៉ាងម៉េច
คนรักกลับมานี่ยังไงครับ
ធ្វើស្នេហ៍ឲ្យមានស្នេហ៍មានអីប្តីមកវិញចឹងហើយជាប្រហែលថ្ងៃ
ហើយប្តីរត់ចោលប្រពន្ធ
បាទ
វាចេះរឿងហ្នឹងតើថាបីអាទិត្យអីឃើញមុខម្ដងបានតអត់
อ๋อเขาทำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแล้วแฟนก็กลับมาแล้ว
ครับผมครับ
นะฮะแล้วก็ มีอาทิตย์หนึ่งเลยโอ้เก่งมากเลยนะครับอาจารย์ประสบการณ์60
ครับ ครับผม
ปีอาจารย์ลาดอันนี้จะเป็นสายอะไรฮะสายดำหรือสายอะไร
បាទ
អានឹង មើល តាមធ្វើតាមព្រះពុទ្ធធ្វើតាម
ลองถามดิ
ណាទៅតាមទ្រឹស្ដីពុទ្ធណា
អូ
อ๋อนี่ใช่พระพุทธ
สายดำผสมกับขาว
อ๋อสายดำผสมขาว
ครับผม
อันนี้คือสายดำผสมขาวนะฮะแล้วก็อาจารย์ก็จะทำให้นะครับอันนี้เป็นวิชา
ครับ
ខ្ញុំធ្លាប់ទៅមើល
คือเป็นสายเทานะฮะที
ជំងឺ នៅ នគររាជសីមា ដែរតា
่ผมได้มาประสบ
โอ้เขาเคยไปทำนะ ไปทำที่
នគររាជសីមាទៅវិឆុង
เนี่ยละครรักษีมาในที่เมืองไทยอ่ะ
อ๋อนครราชสีมาที่เมืองไทยนะฮะ
ครับ ครับผม
មើលជំងឺ អំពើចាមដល់នោះ
เป็นคนโดนคองอ่ะคนไทยมาหามาพาเขาไป
เขา โดนของอ๋อ เขาเคยไปช่วยเขาโอเคที่นครราชสีมา
ครับ ครับ
นะฮะอาจารย์ก็จะเก่งมากเลยนะครับแล้วมีอาจารย์มีลงยันอะไรบ้างป่ะที่อาจารย์เก่งๆอ่ะ
ให้เมียนจายอน
มี
អត់មាន ធ្វើ ទេខ្ញុំធ្វើទាំងខ្លួនស្រេចស្រេច
ยันอะไรไหม
อ๋อเขาลงในตัวให้
มีสักน้ำมันอ๋อลงในตัวให้
ซักในตัวให้
สักในตัวให้โอเคนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับ
A Black Magic Thailand เดี๋ยวก็นำเสนอนะฮะขอบคุณมากครับพี่อ้วนเอาคุณเจริญเจริญครับ
ครับผมครับครับผม
A Black Magic Thailand วันนี้มาที่บ้านอาจารย์ลาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะสุขสบายอาจารย์ลาดสวัสดีครับ
សុខសប្បាយហើយ
ให้อาจารย์ลาดท่องคาถาไอ้จิ้งจกหน่อยนะ
សូត្រសូត្រចប់ទៅអត់សូត្រអីក៏សូត្រទៅ
សូត្រខាងស្អីហ្នឹង
สวัสดีครับให้อาจารย์สวดคาถา
បាទ
จิ้งจก
<coughs> ន
សូត្រទៅអ៊ំ
មោតស្សៈភគវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ <coughs> ទៅជើញទេវតាទាំង7កោទៅជើញ <coughs> ទេវតាទាំង7កោ7កោសសទៅជើញមេរបលនឹង7000ទៅជើញសម្ដេចព្រះបាទស្រីវេស្សវណ្ណចន្ទថ្មបែកចន្ទដៃបាក់ចន្ទខ្មោចព្រេងពរៈវិនយចាចរណាចេញទៅអងមហារាជស្ដេចយៈបិសាចរាជារាជពុផងតឡាយទៅទូប្រាញកាន់ក្នុងសសទេវតាសទាំងសែនកាមអញមកឈ្មោះទឹកថាកាន់នគរលោកនេះឆេះប្រឆេះព្រៃឆេះឋានប្រាសាទឆេះទាំងមេលេឆេះខ្មោចអាបក្រាបខ្មោចព្រៃរំលេតមេលំលេះលបេះទាំងមេខ្មោចតូចខ្មោចធំធ្លាក់មកពូនំអន្តរាយចាក់ចាយវិនសន្តៈអសេសតោ
อันนี้คือคาถาอะไรจิ้งจกอ่ะ
កថាឈ្មោះអីគេអ៊ំ
ណា
จิ้งจกเปล่าหรือว่า
បាទកថា ជីងជុក
អាហ្នឹង ខា ង
เอาคาถาจิ้ง
បាទ
ព្យាបាល
อ๋อ
ឥឡូវឈី
จิ้งจกเอาให้ติดเลยนะครับผมอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์วันนี้ผมได้มาบ้านอาจารย์ลาดนะครับยินดีมากเลยกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับโอเคครับพี่อ้วนอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์สวัสดีครับ
ត្រូវ អំពើត្រូវ អី អ